ลีลาดหน่อยๆอะ มีแบบ ตีดูเดินไปเดินมา
แต่อาจารย์บีนี่ไม่สุดตีนตอนนี้ไม่สอน สอนอยู่ไม่ควักบุหรี่สูบ
เดินเดินมาขอบุหรี่กูประจำอะดูดกองที่เหมือนกู
เก่ามากอ่ะ
มันที่วันหนึ่งที่แกลาไม่มาสอนถามว่า
รู้เรื่อง
ไปเชงเม้ง
พัชรี
หน้าแบบนี้เป็นคนจีน
จะออก
ไปเชงเม้ง
แกไปโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าอะไรนะ รู้สึกว่าคิดผิดที่มาสอนที่เนี่ยมา 20 ปีทำไมเราคิดได้ช้าจังแล้วเมื่อกี้โทรคุยกับพี่ตัง พี่ตังบอกว่าแกลาออกไปอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้แกน้อยใจอะไรไหม
แต่แกก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าภาคไปแล้วไม่เหรอทีหนึ่งใช่ไหม
เป็นหัวหน้าแล้ว
ไม่รู้ที่เขามีปัญหา
จะโพสต์เลยเหรอว่าคิดผิด
บอก คิดผิดมาได้ยังไงตั้ง 20 ปีบอกทำไมเราคิดได้ช้าจัง
ดีเปล่า
ก็ดูเลยเขาแต่งคงเซ็งลูกศิษย์แต่ละคน
การเมือง
เฮ้ยไม่หรอกน่าจะเป็นอาจารย์มากกว่า
เป็นระบบมากกว่าระบบ
ระบบแหละอาจารย์ไม่ได้คิดผิดหรอกอาจารย์ไม่ได้คิด แต่เขาคิดก็ไปนาน
ดูอาจารย์ดีอาจารย์ตือไปแล้วนะ
นั่นเลย
คิดได้
อาจารย์